สนับสนุนโดยบริษัทรัตนบดีรูฟผู้นำแห่งนวัตกรรมใหม่แห่งโครงสร้างโรงงานและหลังคาอลูมิเนียมชีทโดยคุณอัครวัฒน์มั่นปิยพงศ์ประธานกรรมการบริษัทรัตนบดีแลนด์ที่สุดของผู้นำด้านโลจิสติกย่านบางนาตราด
รากฐานอันมั่นคง คือโครงสร้างอันงดงาม หลังคาแสนสวย เต็มไปด้วยความแข็งแรง รัตนาบดีรูฟ ผู้นำ เทคโนโลยี แห่งหลังคา